บัญชีหนังหมา บัญชีหนังหมา บันทึกความดีความชั่วของเราทุกอย่างโดยอัตโนมัติเพื่อยมพบาลตรวจดูก่อนส่งไปนรกหรือสวรรค์กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สร้างเหตุอย่างไรยอมได้รับผลอย่างนั้นบัญชีหนังหมาไดอารี่บันทึกบาปโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เราทำบาปการทำบาปทุกครั้งจารึกไว้บนแผ่นหนังหมาเป็นหลักฐานเพื่อยมพบาลตรวจดูก่อนส่งไปขุมนรกคำว่าบัญชีหนังหมาได้ปรากฏอยู่ในไตรภูมิกถาหรือไตรภูมิพระล่วงความว่าผู้ใดกระทำบุญอันใดไซเทพยดานั้นเขียนชื่อผู้นั้นใส่ในแผ่นทองสุกและผู้ใดอันกระทำบาปไซเทวดานั้นก็ตราบัญชีลงในแผ่นหนังหมาคติความเชื่อคนโบราณมนุษย์ทุกชาติพันธุ์สอนเราทำความดีละเว้นความชั่วปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสั่งสอนที่บัญญัติไว้ผู้ใดทำดีได้ไปสวรรค์ทำชั่วต้องลงนรกเวลาตายก็จะต้องไปนรกหรือสวรรค์แล้วตอนตายจะรู้ได้อย่างไรว่าจะได้ไปสวรรค์หรือนรกใครตัดสินกรรมดีกรรมชั่วที่ตอนยังมีชีวิตอยู่ทำไว้ใครจะรู้ใครจะเห็นจะมีใครจดบันทึกไว้ให้ได้ทั้งหมดเพื่อพิจารณาตัดสินผลกรรมที่ต้องได้รับแท้จริงแล้วคำว่าบัญชีหนังหมาได้ปรากฏในไตรภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วงความว่าผู้ใดกระทำบุญอันใดไซเทพยดาเขียนชื่อผู้นั้นใส่ในแผ่นทองสุกและผู้ใดอันกระทำบาปไซเทพเทวดาก็ตราบัญชีชื่อผู้นั้นใส่ลงในแผ่นสมุดบัญชีหนังหมาจากข้อความนี้อธิบายได้ว่าเมื่อกระทำความดีจะถูกบันทึกไว้ในสมุดบัญชีแผ่นทองสุกและเมื่อกระทำความชั่วกระทำบาปก็จะถูกบันทึกลงในสมุดบัญชีแผ่นหนังหมาโดยมีเทพเทวดาเป็นผู้ทำหน้าที่ดังกล่าวถือสมุดบัญชีบันทึกทั้งสองเล่มนี้ไว้เมื่อวิญญาณของคนเราตายลงไปแล้วก็จะถูกนำตัวมาเข้าเฝ้าพระยายมราชผู้เป็นประมุขแห่งยมโลกโดยท่านจะสอบถามดวงวิญญาณว่าได้ทำบุญอะไร อย่างไรไว้บ้าง เมื่อครั้นยังเป็นมนุษย์หากผู้ตายได้ทำบุญมาจะสามารถระลึกได้และทูลตอบพญายมราชด้วยความสัตย์จริง เทพเทวดาผู้ที่ถือสมุดบัญชีบันทึกอยู่ก็จะตรวจสอบอีกครั้งว่าดวงวิญญาณนี้ได้ทำบุญตามที่อ้างมาจริงหรือไม่ เมื่อเห็นว่าทำบุญได้ทำความดีไว้จริงสร้างบุญกุศลคุณงามความดีดังนั้นท่านพญายมราชก็จะมีบัญชาสั่งให้ดวงวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์เพื่อไปเสวยบุญอย่างมีความสุข แต่ถ้าหากดวงวิญญาณทำบาปไม่สามารถระลึกได้ว่าตนได้เคยทำบาปอันใดไว้บ้าง เทพเทวดาที่ทำหน้าที่ถือสมุดบัญชีบันทึกบุญบาปดังกล่าวไว้ท่านก็จะนำสมุดบัญชีแผ่นหนังหมาที่บันทึกจารึกการทำบาปไว้มาอ่านให้ฟัง ดวงวิญญาณนั้นก็จำได้ ดวงวิญญาณก็รับสารภาพจำนนด้วยหลักฐานตอบว่าได้ทำบาปจริง ท่านพญายมราชจึงตัดสินให้นำดวงวิญญาณไปลงทัณฑ์ในขุมนรกขุมต่างๆตามแต่กรรมที่ได้กระทำมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าเมื่อตอนตายจะรู้ได้ว่าจะได้ไปอยู่ภพภูมิสวรรค์หรือนรกดังนั้นจะเห็นได้ว่าในการทำบุญทำบาปจะมีการถูกบันทึกลงในสมุดบัญชีทุกครั้งที่ทำบุญจะถูกบันทึกลงในสมุดบัญชีแผ่นทองสุกโดยอัตโนมัติทุกครั้งและการทำบาปทุกครั้งจะถูกบันทึกลงในสมุดบัญชีหนังหมาทุกครั้งโดยอัตโนมัติเช่นกันสมุดบัญชีหนังหมาปรากฏในไตรภูมิคถาหรือไตรภูมิพระร่วงมีลักษณะคล้ายหนังสือเล่มใหญ่ๆเชื่อว่าทำจากหนังสุนัขจะบันทึกเรื่องราวกรรมชั่วกรรมดีที่เคยทำตอนยังมีชีวิตอยู่ปกเป็นหนังแข็งกระดาษหนาเป็นสีน้ำตาลที่เป็นตัวอักษรสีดำจารึกในเนื้อกระดาษคือกรรมที่ได้รับการชดใช้หรืออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรแล้วตัวอักษรจึงเป็นสีดำแต่กรรมที่กระทำแล้วยังไม่ได้รับผลกรรมก็จะปรากฏเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินโดยกรรมชั่วดีจะระบุตามหน่วยกรรมเป็นต้นว่าตอนมีชีวิตอยู่ซื่อสัตย์สุจริตทำงานตามหน้าที่ไม่เคยรับสินบนพลีชีพเพื่อชาติเพื่อส่วนรวมก็จะได้รับบุญ ห้าพัน บุญและถ้าหากนั่งบำเพ็ญธรรมอย่างจริงจังจะได้รับบุญหมื่นบุญแต่หากตอนมีชีวิตอยู่ทำบาปข่มขืนชำเราหญิงหนึ่งครั้งหลงเมียน้อยข่มเหงเมียหลวงก็จะมีบาปหนึ่ หมื่นห้าพัน บาป ผลโดยรวมเมื่อหมดอายุขัย เมื่อสิ้นอายุขัย มีคะแนนบาปมากกว่าคะแนนบุญ ผลกรรมย่อมส่งผลดวงวิญญาณผู้ตายไปเกิดในภพภูมินรก ผู้สร้างบาปหนัก ดวงวิญญาณจะไปสู่ขุมนรก หรือสัตว์เดรัจฉาน เปรต หรืออสุรกาย แต่หากดวงวิญญาณเมื่อหมดอายุขัย มีผลรวมคะแนนของกรรมดีมีมากกว่ากรรมชั่ว ดวงวิญญาณก็จะได้ไปสู่สวรรค์ เป็นเทพเทวดาชั้นต่างๆ ตามกำลังผลบุญที่สะสมมาว่ามากหรือน้อยตามระดับชั้นของสวรรค์ อย่างไรก็ตาม คนเราทุกคนควรหันมาทำความดีละเว้นความชั่ว เพราะบุญบาปมีจริง จงอย่าประมาท คนที่ยังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสจงหมั่นสร้างความดี เพราะอย่างน้อยความดีจะอยู่ทน จะอยู่กับเราทน ถึงแม้ว่าความดีจะลบล้างความชั่วไม่ได้ แต่ความดีก็เป็นเกราะคุ้มครองภัยให้เราได้จนกระทั่งวันตัดสิน กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สร้างเหตุไว้อย่างไร ยอมได้รับผลอย่างนั้น ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ